แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหล รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ รวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
แม่น้ำเจ้าพระยาแควไหลมารวมเป็นสี่สาย ปิงวังยมน่านหลั่งไหลรวมสี่สายที่ปากน้ำโพรวมสี่สายที่ปากน้ำโพ
แ
การเน่าเสียของแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่นะครับ ก็เนื่องจากได้รับน้ำเสียจากคลองซึ่งระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ เนื่องจากในกรุงเทพมหานครเนี่ย เรามีคลองมากมายนะครับหลายเป็นหลายสิบคลองด้วยกันนะครับ จาก ลักษณะของน้ำในคลองพระโขนงซึ่งเราเห็นอยู่นี่นะครับ จะเห็นว่าน้ำในคลองเนี่ยมีลักษณะเน่าเหม็นแล้วก็มีสีดำนะฮะทีนี้สาเหตุสำคัญก็คือเนื่องจากมีการระบายน้ำเสียจากชุมชนจากบ้านเรือนเนี่ยระบายลงสู่คลอง สภาพเน่าเสียเนี่ยทำมีผลต่อคุณภาพน้ำคือทำให้ปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำเนี่ย
ปัญหาแม่น้ำเจ้าพระยาเน่า
หมดไปนะครับ
อันเนื่องมาจากน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม
ในคลองพระโขนงเนี่ยคาดว่าปริมาณออกซิเจนในน้ำเนี่ยจะมีเป็นศูนย์นะฮะ
และจากคลองในชุมชนต่างๆของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมันก็จะมีผลต่อ แม่น้ำเจ้าพระยาในสุดท้ายคือทำให้ปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลดต่ำลงไปด้วยนะครับ
เป็นปัญหาทางนิเวศวิทยาที่หลายฝ่ายกำลังวิตกกังวล
ทีนี้นอกจากปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำแล้วนะครับ อันหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ควรพึงระวังก็คือปริมาณของเชื้อโรคต่างๆซึ่งสะสมมาจากน้ำเสียต่างๆนะครับอาจจะมีเชื้อโรคหลายประเภทเลยเป็นทั้งเชื้อโรคทางเดินอาหารนะครับหรือว่าเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสนะฮะ
คาดหมายกันว่า ภายในเวลา 10 ปีข้างหน้า หากปัญหานี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข แม่น้ำเจ้าพระยา จะเน่าไปตลอดช่วงที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานคร อันจะกลายเป็นวิกฤตการณ์ทางสิ่งแวดล้อมที่หนักหน่วงที่สุด
นักเรียนต้องลงไปว่ายน้ำหรือถูกน้ำปนเปื้อนเนี่ยต้องพึงระวัง
สำหรับเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่นถึงกว่า 6 ล้านคน
อาจจะได้รับ เชื้อแพร่ไปในร่างกายได้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่เคยใสสะอาดได้กลายเป็นเพียงความฝันของเด็กๆที่วาดหวังไว้ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเท่านั้น
ให้ แม่น้ำสะอาดและมีปลาอยู่ ถ้าแม่น้ำไม่สะอาดสัตว์น้ำก็จะอยู่ไม่ได้ คนก็จะลงไปเล่นน้ำไม่ได้ พอแม่น้ำสะอาดทุกสิ่งก็ดูสวยงาม แล้วคนก็มาทิ้งขยะให้เป็นที่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยว มาประเทศไทยเพื่อจะมาชมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สดใสที่ใสสะอาด เป็นการเพิ่มรายได้ของประเทศไทย
สีของแม่น้ำที่แตกต่างกันในบริเวณนี้ บอกให้เรารับรู้ถึงการรวมตัวกันของแควใหญ่สองสายจากภาคเหนือ อันนับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา แควหนึ่งเกิดจากแม่น้ำปิงรวมกับแม่น้ำวังเรียกว่าแควแม่ปิง อีกแควหนึ่งเกิดจากแม่น้ำยมรวมกับแม่น้ำน่านเรียกว่าแควน่าน ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่บ้านปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปอีก360 กิโลเมตรของแม่น้ำสายนี้ ผ่านพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง จนไหลเลี้ยวลดไปออกทะเลที่อ่าวไทยเขตจังหวัดสมุทรปราการ นับเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และได้รับการยอมรับว่าเป็นถิ่นฐานของมนุษย์ที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของโลก เป็นบ่อเกิดแห่งกระแสศิลปะและวัฒนธรรมไทย เปรียบได้ดังเส้นโลหิตใหญ่ที่หล่อเลี้ยงร่างกาย และอุ้มชูชีวิต จิตวิญญาณของประชาชาติไทยมาช้านาน ดินตะกอนอันอุดมไปด้วยอินทรีย์สารที่แม่น้ำเจ้าพระยาพัดพาลงมาทับถมกันเป็นเวลานานนับพันปี ทำให้ดินแดนภาคกลางของประเทศไทยกลายเป็นแผ่นดินแห่งท้องทุ่งและธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์มาแต่อดีตกาล เรียกว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ถึง 70,000 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 17 จังหวัดสำคัญในภาคกลางของประเทศ รวมทั้งเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ปริมาณน้ำโดยเฉลี่ยของลุ่มน้ำเจ้าพระยามีประมาณปีละ 22,000 ล้านลูกบาศก์เมตร หล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรได้ถึงกว่า 10 ล้านไร่ ผลผลิตข้าวจากลุ่มเจ้าพระยาทั้งนาปีและนาปรังรวมกันปีละประมาณ 5,100,000 ตัน นับได้ว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ และส่งออกไปจำหน่ายมากติดอันดับโลก ภาพวาดจากจดหมายเหตุเก่าแก่ของชาวยุโรปที่เดินทางเข้ามาถึงแผ่นดินสยามในสมัยกรุงศรีอยุธยาภาพนี้ บอกเล่าถึงความรุ่งเรืองของแม่น้ำเจ้าพระยา ในฐานะเส้นทางคมนาคมสำคัญของชาติได้เป็นอย่างดี เชวาลีเยเดอโชมองราชทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงสยาม ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้พรรณนาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ตอนหนึ่งว่า แม่น้ำนี้ใหญ่โตและสง่างดงามมาก ลึกหลายวา และในปีหนึ่งน้ำคงท่วมตามทุ่งนาราว 3-4 เดือน ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาก็เหมือนกับแม่น้ำไนล์ของเมืองอียิปต์ ในเวลาน้ำท่วมนั้นก็เท่ากับเอาปุ๋ยมาใส่ตามไร่นาอันมีอยู่มากอย่างที่สุด พระสังฆราชปานเลอกัวบรรยายไว้ในหนังสือเล่าเรื่องเมืองไทย ซึ่งเขียนขึ้นในปีพุทธศักราช 2397 เกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาในสายตาของท่านเมื่อ 137 ปีมาแล้วว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าในโลกนี้ยังจะมีประเทศใดบ้างที่มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งไปกว่าประเทศสยามหรือไม่ โคลนตมของแม่น้ำได้ทำให้ผืนดินอุดมไปด้วยปุ๋ยทุกปี โดยแทบไม่ต้องบำรุงดินเลยก็ได้ต้นข้าวกอใหญ่อันมีรสวิเศษ ด้วยระยะเวลาอันยาวนานในประวัติศาสตร์ราชอาณาจักรสยาม แม่น้ำเจ้าพระยาได้รับรู้ถึงการก่อกำเนิดขึ้นของราชธานีสำคัญ3แห่ง ซึ่งสถาปนาขึ้นณพื้นที่ท่ามกลางความคดเคี้ยวของแม่น้ำ ประหนึ่งว่าอยู่ในอ้อมอกแห่งแม่เจ้าพระยา กรุงศรีอยุธยา มีสภาพเป็นเมืองบนเกาะ รูปทรงคล้ายเรือสำเภา มีแม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลโอบล้อมเป็นกำแพงธรรมชาติ ป้องกันข้าศึกศัตรู และเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของราชธานีที่รุ่งเรืองอยู่นานถึง 417 ปี กรุงธนบุรี ราชธานีสำคัญทางยุทธศาสตร์และการค้า สถาปนาขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ไกลจากจุดที่ไหลไปออกทะเล จึงปรากฏนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร ราชธานีบนฝั่งเจ้าพระยา ตรงกันข้ามกับกรุงธนบุรี เป็นเมืองบนเกาะที่มีแม่น้ำลำคลองล้อมรอบ เช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยา จึงเรียกกันมาแต่โบราณว่าบางเกาะ ภายหลังจึงออกเสียงเพี้ยนไปตามเสียงฝรั่งที่เข้ามาในสมัยนั้นว่าบางกอก มิได้มีที่มาจากคำว่าบางมะกอกอย่างที่เข้าใจกัน การขุดค้นทางโบราณคดีใต้น้ำที่เรือรางเกวียนซึ่งจมอยู่ในทะเลบ้านบางเสร่จังหวัดชลบุรี ทำให้ได้หลักฐานสำคัญแสดงว่า แม่น้ำเจ้าพระยาคือประตูที่เปิดราชอาณาจักรสยามสู่โลกภายนอก ทั้งทางการทูตและการพาณิชย์ เครื่องถ้วยจีนสมัยพุทธศตวรรษที่ 19 นี้ เป็นสินค้าบรรทุกมาในเรือสำเภาเข้ามายังอ่าวไทยมุ่งสู่กรุงศรีอยุธยาโดยผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เรือกำปั่นขนาดใหญ่ของมหาอำนาจจากยุโรป แล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เข้ามาแสดงบทบาททั้งทางการค้าและการเมืองต่อกรุงสยาม ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ อันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงวิถีดำเนินชีวิตของคนไทยและการพัฒนาประเทศสู่ความทันสมัยในเวลาต่อมา ชีวิตริมแม่น้ำลำคลองคือวิถีแห่งวัฒนธรรมที่ดำเนินมาแต่ดั้งเดิมของกลุ่มชนตระกูลไทยหรือไต ซึ่งมีหลักฐานว่าได้เริ่มตั้งถิ่นฐานจากชัยภูมิที่ใกล้แม่น้ำเป็นจุดเริ่มแรก การสร้างบ้านเสาสูงริมน้ำ หรือการใช้ชีวิตในเรือนแพ เป็นความคุ้นชินของบรรพชนไทยมาแต่บรรพกาล วัฒนธรรมชาวน้ำ จึงเป็นคำอธิบายความเกี่ยวพันอันใกล้ชิดของคนไทยกับสายน้ำได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ก่อนที่คนทั่วไปจะรู้จักชุมชนแห่งนี้ในนามเมืองปากน้ำ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยากล่าวไว้ว่า แต่ดั้งเดิมคนในสมัยนั้นเรียกที่นี่ว่าบางเจ้าพระยา สันนิษฐานว่ามีที่มาจากบรรดาศักดิ์ชั้นสูงของเจ้าพระยาท่านหนึ่ง ซึ่งคุมไพร่พลตั้งด่านตรวจตราอยู่ที่บางหรือตำบลนี้ เพื่อคอยสกัดกั้นข้าศึกศัตรูที่อาจรุกล้ำเข้ามาทางปากแม่น้ำ จึงเรียกบางแห่งนี้ว่าบางเจ้าพระยา บรรดาศักดิ์ของขุนนางไทยผู้รับใช้พระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่ระดับชั้นขุน หลวง พระยา และเจ้าพระยากำหนดใช้ขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ชื่อแม่น้ำเจ้าพระยาก็ควรเริ่มเรียกกันเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏชื่อแม่น้ำนี้อยู่ในสนธิสัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศส ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่า แม่น้ำบางเจ้าพระยา ภายหลังจึงกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ในวันนี้ร่องรอยของชื่อบางเจ้าพระยาลบเลือนไปจากความทรงจำของผู้คน จนไม่มีใครรู้จักบางนี้อีกแล้ว ทั้งยังไม่สามารถสืบค้นได้ว่า ท่านเจ้าพระยาผู้รับราชการสนองคุณแผ่นดินอยู่ที่บางเจ้าพระยาท่านนั้นคือใคร แต่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังคงรับใช้แผ่นดินไทยและประชาชนไทยอย่างซื่อสัตย์ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนไปจากสังคมเกษตรกรรมสู่สังคมอุตสาหกรรม อันส่งผลให้คุณค่าของแม่น้ำในฐานะเส้นทางคมนาคมหลักของประเทศกำลังจะหมดไป บางช่วงตอนของแม่น้ำ กลายเป็นเพียงที่รองรับสิ่งปฏิกูล จากความเสื่อมโทรมของสังคมอุตสาหกรรมทันสมัยเท่านั้น กำเนิดของเจ้าพระยาคือการรวมตัวกันของแม่น้ำสี่สายสำคัญในภาคเหนือของไทย คือแม่น้ำปิง วัง ยม และน่าน ซึ่งเกิดจากธารน้ำเล็กๆนับร้อยสายไหลจากเทือกเขาสูงมารวมกัน เรียกตามภาษาถิ่นของชาวเหนือว่าขุนน้ำ ขุนน้ำปิง มีจุดกำเนิดอยู่บนยอดเขาสูงแห่งทิวเขาแดนลาวซึ่งทอดตัวเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติ แบ่งเขตประเทศไทยกับพม่าอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขตอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ทิวเขาผีปันน้ำแผ่อาณาเขตคล้ายนิ้วทั้งห้าที่กางออกไปในดินแดนภาคเหนือตอนกลาง เป็นขุนน้ำของแม่น้ำหลายสาย โดยเฉพาะทิวเขาผีปันน้ำตะวันตก เขตรอยต่อจังหวัดพะเยาเชียงรายเป็นขุนน้ำวัง และทิวเขาผีปันน้ำตะวันออกเป็นขุนน้ำยม ขุนน้ำน่านอยู่บนยอดดอยภูคา ในทิวเขาหลวงพระบางทางชายแดนไทยลาวเขตจังหวัดน่าน ขุนน้ำทั้งสี่แห่งปิง วัง ยมและน่าน กล่าวได้ว่าเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญที่สุดของภาคเหนือ และถือเป็นต้นธารแห่งการก่อกำเนิดขึ้นของแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยเหตุนี้ จึงได้เป็นจุดเริ่มต้นของคณะทำงานสำรวจแหล่งกำเนิดหรือจุดอันนับได้ว่าเป็นยอดน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำแห่งชีวิตวัฒนธรรมของประชาชนไทย ซึ่งยังไม่เคยมีคณะบุคคลใดทำการสำรวจให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนมาก่อนเลย